คลิปนี้มีคำหยาบหนักมากและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นแบบอย่างไม่ดีไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างค่ะ เกมนี้ ต้องยิงแต่หัวเท่านั้นเหรอ ทั้งๆที่จริงแล้ว จะยิงหัว หรือยิงตัว มันก็ไม่ต่างกันหรอก ขอแค่ศัตรูมันตายก็พอแล้วปะ ทำไมต้องเอากฎเกณฑ์อะไรแปลกๆมาแบ่งแยกผู้เล่นแล้วคิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ในโหมดหมาป่าเดียวดายเนี่ยแหละที่จะทำให้เห็นประเภทของแต่ละผู้เล่นมากขึ้น ให้เรารู้ถึงสังคมเกมในปัจจุบันใครอยากหัวร้อนแนะนำโหมดหมาป่าเดียวดาย เฮ้ยเจ็บแล้วแบบนี้อย่างนี้ต้องตาม
ยิงตัวสมเพศโดนกูยิงอ่ะเหม็นสาบอ่ะเหม็นสาบไอ้กระจอกว่ะตัวที
อ้าวอยู่ๆมาด่าแบบนี้เฉยพี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ ด่ามาด่ากลับไม่โกง เฮ้ยจะด่าทีก็อย่าออกกลุ่มเด สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะตอนนี้โหมดหมาป่าเดียวดายก็เปิดให้เราทดลองเล่นมาสักพักนะคะตอนแรกพี่มินกะว่าจะมาทำคลิปแกล้งคนแต่ไม่ใช่เลยค่ะคลิปนี้ทำให้พี่มินรู้จักถึงประเภทผู้เล่นในเกมมากขึ้นค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเนี่ยไปดูอัปเดตใหม่กันก่อนกับคาดาเซียกิจกรรมถึงวันที่ 28 สิงหาคมนะคะซึ่งมันคือชุดในกิจกรรม 4 ปี Free Fire เอาของที่ไม่ต้องการออกไป 2 ชิ้นนะคะและไม่ว่าเราจะสุ่มกี่ครั้งเนี่ยราคามันก็จะอยู่ที่ 299 ค่ะแต่ประเด็นก็คือส่วนมากพี่มินมีชุดในกิจกรรมนี้หมดแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นทรงผมที่สวยมากนะคะมีไฮไลท์ปลายเป็นสีชมพูด้วยก็มาสุ่มกันได้ มีชุดผู้หญิงอีกตัวหนึ่งค่ะคือ Pink Crush กิจกรรมถึงวันที่ 30 สิงหาคมนะคะเข้ามาในหน้ากิจกรรมมันจะเป็นพีระมิดนะคะซึ่งมันจะบอกว่าต้องใช้กุญแจในการปลดล็อกทีละขั้นนะคะซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยเราก็สามารถมาแลกรับของรางวัลได้ซึ่งมันก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะสุ่มทีละ 1 ชิ้นหรือว่าเหมาทั้งแถวเลยซึ่งเหมาทั้งแถวเนี่ยจะถูกกว่านะคะพี่มินเหมาเลยค่ะรู้ว่าตัวเองดวงเกลือนะคะพอเราซื้อขั้นแรกเสร็จนะคะขั้นที่2มันก็จะปลดล็อกค่ะมาเหมาอีก พี่มินจะลองสุ่มทีละครั้งนะคะโอ้โหเกลือมากเลยพี่มินเหมานั่นแหละดีที่สุดนะคะซึ่งราคาเพชรของแต่ละครั้งก็จะแพงขึ้นนะคะครั้งสุดท้ายคือ850เพชรค่ะ เหมาทุกชั้นรวมกันใช้ไปทั้งหมด 2,440 เพชรนะคะ หรือประมาณเกือบ 900 บาทนั่นเอง เนี่ยแล้วกีตาร์คือครั้งก่อนพี่เสียไปหลายพันเพชรมากนะคะ แล้วดูครั้งนี้ดิ คือจริงๆแล้วพี่คิดว่าชุดนี้มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ นอกจากทรงผมจะเหมือนกับมิกุแล้วเนี่ย มันยังสามารถแยกชิ้นส่วนระหว่างหูฟังกับทรงผมได้ อันเนี้ยพี่ชอบ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วโหมดหมาป่าเดียวดายเนี่ยมันเปิดมาให้เล่นสักพักแล้วเนาะ แต่มันก็เอาเข้าๆออกๆนั่นเอง ครั้งนี้ก็เลยเป็นครั้งที่พี่มินได้มีโอกาสมาเล่นแบบจริงๆจังๆนะคะ ซึ่งมันก็เล่นง่ายดีนะคะ ก็มีอาวุธให้เลือกเยอะ แล้วเกมแต่ละเกมเนี่ยมันก็จบตาได้ไวมาก แต่นั่นเองค่ะ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้เจอกับผู้เล่นหลายๆประเภทมากขึ้นเนาะ วันนี้เราไปดูกับ 6 ผู้เล่นที่จะเจอในโหมดหมาป่าเดียวดายกันเถอะค่ะ
Okay.
ผู้เล่นประเภทที่1คือเล่นแบบจริงจัง ง่ายๆก็คือคนพวกนี้พอเข้าเกมมาปุ๊บยิง สังหารเอาคิวอย่างเดียวเลยค่ะ เหมือนกับว่าพวกเขาจะไปแข่งขันที่ไหนเลย แต่พี่คิดว่ามันก็ดีนะคะ ด่านนี้มันเจอศัตรูง่ายดี แล้วก็มีอาวุธอุปกรณ์พอๆกัน ไอวอลก็มีอย่างจำกัด มันก็ค่อนข้างเท่าเทียมนะคะ แต่ถ้าตาไหนที่เราเจอคนที่ตึงมากๆเนี่ย อาจจะทำให้เราเล่นไม่มีความสุขเลยก็ได้นะคะ เพราะมันลุ้นไง เดี๋ยวเราไปดูผู้เล่นอีกประเภทค่ะ นั่นก็คือผู้เล่นแบบมิตรภาพ ผู้เล่นประเภทนี้เนี่ยจะแตกต่างจากข้อที่1มากเลย ตรงที่เขาพยายามจะสร้างมิตรภาพหาเพื่อนหรือแม้กระทั่งหาแฟนนะคะ เขาไม่ยิงพี่สักที วงบีบก็แล้ว แล้วก็มาตายคู่แบบนี้เหรอ หวัดดีเพื่อนใหม่ เรามาเล่นปลาหิมะกันไหม เฮ้ยดูดิเขาไม่ปาใส่พี่ด้วยนะคะ อะไรจะเป็นคนดีขนาดนั้น ออกไปตายวงอีก อะไรเขาอยากจะมีเพื่อนใหม่ขนาดนั้น 3. ผู้เล่นแบบมีน้ำใจ พูดแล้วฟังเหมือนจะดูดีนะคะ แต่มันก็คือผู้เล่นที่ช่วงตาแรกๆเนี่ย เขาจะไม่ขยับไปไหนเลย ยืนนิ่งๆเหมือนคน AFK นี่เน่เป็นไงเพื่อน หนาวแล้วสิ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ และเขาเนี่ยจะมาขยับตัวในช่วงตาสุดท้ายนะคะ เพื่อเป็นการแบบต่อให้เราก่อน มีน้ำใจป่ะล่ะ แต่การที่ต่อให้ก่อนเนี่ยอันตรายตรงที่ต้องฆ่าเราให้ได้จริงๆนะ ไม่งั้นจะเขิน ประเภทที่4 ผู้เล่นแบบมาทำไม อันนี้คือหนักกว่าครั้งก่อนอีกค่ะ ครั้งก่อนคือยังพอมีขยับตัวบ้างนะคะ ในตาสุดท้าย ปาระเบิดก็แล้ว ยิงหัวก็แล้ว จนตาสุดท้ายก็แล้ว เขาก็ยังไม่ขยับค่ะ เหมือนเขากดเข้าเกมมาผิดหรือเปล่า มาทำไม ข้อที่ 5 คือผู้เล่นแบบหวังดี ผู้เล่นประเภทนี้ค่ะ เห็นว่ายิงเราได้แล้ว แต่กลัวว่าวิญญาณเราจะไม่ไปสู่สุคติ เขาเลยทำการซ้ำศพเราอีกรอบนึงค่ะ เพื่อเป็นการเช็คลมหายใจนะคะว่าเรายังมีชีวิตอยู่ไหม พอมาเล่นอีกตานึงเนี่ย พี่มินไม่รู้ว่าการที่ชวนบอทเข้ามาเล่นด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็นเพื่อนในทีมเดียวกันกับเราค่ะ ตอนแรกพี่มินนึกว่าพี่มินจะต้องไปยิงกับบอทของพี่ ที่ไหนได้ พี่มาเล่นคนเดียวแบบนี้ พี่ไม่สามารถเอาชนะเพื่อนๆเขาได้หรอกค่ะ จะว่าไปแล้ว skill ที่ดีในโหมดนี้ก็คือ skill หงอคงนะคะ พอยิงตัวนั้นตายปุ๊บเนี่ย มันก็ reset skill ทันทีเนาะ แถมในโหมดนี้ไม่มีดาวด้วยค่ะ คือยิงปุ๊บตายแล้วตายเลยนะคะ แต่ก็ตามนั้นแหละค่ะ พี่มินไม่สามารถสู้2คนได้จริงๆ <laughs> มีซ้ำศพด้วย มาเห็นน้องๆบอกว่าผมโดนซ้ำศพบ่อยมาเดี๋ยวพี่ช่วยสั่งสอนให้ค่ะ โทษนะเมื่อกี้ซ้ำศพทำไมอะ
เอ้ยพี่เมามี
แล้วน้องก็ซ้ำเนี่ยนะ
ไม่มันบังคับให้หนูซ้ำหนูว่าอยู่แคนคุ้น
เอาน้องผู้ชายมาดิ ตัวซ้ำเลยน่ะ คือพี่แค่จะมาตักเตือนเฉยๆ ไม่หรอก คือเมื่อกี้พี่ไปทำคลิป แต่ว่าแบบโหพอสุ่มเป็น FC อย่างนี้ก็ไม่กล้าว่านะ
เจอคนดังด้วย
ใจไปเลยครับ
ๆตอนแรกนึกว่าตัวปลอมแต่พอเสียงมาไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้ไม่สังเกตหรอว่าพี่เล่นคนเดียว แล้วน้องก็ซ้ำศพพี่กันละนาวเลยนะ คืออีกคนก็ซ้ำศพ อีกคนก็ยืนหัวเราะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
แป๊บนึงพี่ขอแคปก่อน
ครั้งหน้าก็อย่าซ้ำศพแล้วกันนะ ไปแล้ว
นะคะ
เดี๋ยวนะ ซ้ำศพเขาแล้วขอถ่ายรูป เรื่องซ้ำศพพี่มินขอพูดนิดนึงค่ะ ถ้าหากเราไม่ชอบที่คนมาซ้ำศพเรา เราก็แค่ไม่ต้องไปซ้ำศพเขาก่อน ไม่ชอบแบบไหนอย่าไปทำแบบนั้นกับคนอื่นค่ะ น้องจะได้ไม่ต้องมาบ่นกับพี่เนาะว่าโดนซ้ำศพอีกแล้ว ทุกอย่างให้เริ่มจากตัวเราก่อนค่ะ ผู้เล่นที่ 6 ผู้เล่นที่คิดว่าตัวเองเก่ง เอาจริงๆเป็นข้อที่รู้สึกหัวร้อนมากที่สุดแล้วคือในช่วงตาแรกๆเนี่ยพี่มินจะลองยืนนิ่งๆก่อนนะคะ เพื่อดูว่าเราจะเจอเพื่อนแบบไหน บางคนอาจจะมาจีบสาว บางคนอาจจะมาย่อขอเพื่อน พี่ก็เลยต้องยืนนิ่งๆไว้ก่อนค่ะ ครั้งนี้เราเจอผู้เล่นผู้หญิงนะคะ แต่พี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆก็คือเขาพยายามเล็งหัวพี่มินอยู่ นั่นไง <laughs> มีย่อให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าอีกครั้งหนึ่งเขาจะมาเป็นแบบมิตรภาพหรือเปล่า โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน พี่ว่าเขาปาขนาดนี้ ไม่น่าจะมิตรภาพแล้วค่ะ ไปอีกหนึ่งตานะคะ มาตานี้พี่มินจะขยับแล้วนะ อ้าว ตานี้ไม่มีซองยาวค่ะ พี่มินลืมสังเกต ครั้งนี้พี่มินคงต้องใช้ซองแม็กแทนนะคะ เพราะว่าลูกกระสุนมันเยอะดีค่ะ นี่จ่อด้วย MP แล้วตามด้วยแม็กนะคะ เพื่อนพันยาอยู่ตรงนั้นเราเห็นนะ เพราะเราเอาเดกิมายังไงล่ะ หุย เดี๋ยว ยิงหัว ไม่ธรรมดานะเนี่ย โห แล้วครั้งนี้พี่ควรจะใช้ UMP มากกว่านะคะ นานๆมันจะเจอระยะไกล ดูดิ MP40 แทบจะยิงไม่เข้าเลยนะเนี่ย อันแน่จะยิงหัวใช่ไหมหลบทัน แน่มีท่าวิดพื้นซะด้วย ดีนะเราหลบทัน โดนแต่ตัวค่ะเมื่อกี้นะ ไปไหนล่ะแม่สาวน้อย ฉกจากทางด้านหลังนะ โผล่มาตรงนี้ โห เดี๋ยว อีกฝั่งใช้เวกเตอร์นี่หว่า มีซ้ำศพพี่มินด้วยอ่ะ เอาล่ะพี่มินได้คลิปแล้วค่ะ <laughs> พี่เริ่มไม่ชัวร์แล้วว่าเขาเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองชวนเขาเข้ากลุ่มมาดีกว่า
ชุดมันโหดว่ะ
ยิงตัวสมเพศโดนกูยิงอ่ะเหม็นสาบอ่ะเหม็นสาบไอ้กระจอกว่ะโทษที
เฮ้ย อะไรอ่ะ อยู่ๆเขามาด่าพี่มินเฉยเลยค่ะ ไม่ได้หรอกพี่ไม่ยอมให้ถูกด่าฟรี ช่วงนี้คำหยาบรัวๆเลยใส่หูฟังด่วนๆ
อะไรมึงอะไรมึง
แน่จริงก็อย่าออกกลุ่มดิเป็นอะไรขอโทษ
เป็นอะไรอ่ะโทษทีครับไปเล่นกับตี้ผมครับ
โอ้เมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะอัดหัวตลอดเลย
คุณเป็นไรอ่ะ
ก็มียิงตัวเหมือนกันนี่
ผมได้หัวไง
ถ้าจะวัดที่หัวจริงนะ น้องดูเขาก็พลาดยิงตัวเหมือนกันแหละ
หัวยิงตัวกู
ไม่เขินเหรอ
ยิงตัวกูอ่ะมึงเป็น
อ้าว ยิงแล้วตายก็พอไหม
เว้ย พวกตายเหรอไอ้ตา
ว้ายน่าเกลียดจังเลยอ่ะ คือคนพวกนี้นะคะ เก่งแต่ปากด่าปุ๊บออกกลุ่มเลย เฮ้ย จะด่าทีก็อย่าออกกลุ่มดิ
เล่นเกมกูไม่ได้มาดวลกับแรงชั้นต่ำอีก
โอ้ยตัวเองดูก่อนได้มากสุดก็ฮีโรอีกเหมือนกันน่ะ โถ น่าสงสาร แค่ยิงตัวให้ตายก็พอแล้วไหม เมื่อกี้ก็ได้คิวตั้งเยอะ ต่อให้ก่อนสองตาจะมาเล่นใหม่ไหมล่ะ แล้วคือไม่รู้จักกันด้วยนะ มาปุ๊บก็คือด่าเลย ไม่คิดว่าเราจะชวนมาเล่นบ้างเหรอ แน่จริงก็อย่าออกกลุ่มดิ ครั้งหน้า ได้ค่ะ เรื่องนี้พี่มินไม่ยอมหรอก เพราะเขาด่าพี่มินแรงมาก อยู่ในกลุ่มใช่ไหม เดี๋ยวพี่เข้ากลุ่มเอง
อีกเป็นเข้ามาหาหมอ ผม
กลายเป็นว่าเพื่อนเขาก็ปากดีทั้งตี้ อุ้ยตายแล้วรู้จักกันเหรอเนี่ย
กระเทย
น่าเกลียดปะล่ะ โดนเตะอีกแล้วค่ะ เพื่อนเขาก็ไม่ได้เล่นเก่งหรือตึงอะไรมากหรอก เถียงคนเดียวแล้วแพ้ ชวนเพื่อนมาด่าด้วย
ไอ้
โคตรผู้ชายเลย
ยังไม่ล้ม
ลูกผู้ชายมาก โคตรเท่เลย
เท่แล้วเป็น กูอยากปากดีอ่ะกูไม่ได้ปากดีมานานละไอ้
โอ้ ที่บ้านคงสอนมาดีใช่ไหม
อ๋อพ่อ อีตุ๊ดเอ้ย
พี่ว่าบ้านเขาน่าจะมีปม
อะไรมีอะไรอีก ขอเล่นด้วยว่างั้นหรือว่าไง
โอ้ยไม่อยากเล่นกับคนพวกนี้หรอกแค่อยากจะบอกว่าคนเรามันพูดกันดีๆก็ได้ไหมอันนี้คือเราอาจจะชวนเธอมาเล่นก็ได้ปะมาปุ๊บเธอก็ด่าเราเลยอะทั้งที่เพิ่งเข้ากลุ่มเรายังไม่ได้พูดหรือด่าอะไรเธอเลยนะ
ไม่
สงสัยแม่เขาน่าจะทำงานเป็นอาชีพนั้นนะคะ
หนา
โคตรไม่มีมารยาทอะ อยู่ๆก็เตะ
มึง มารยาทมากเลย
เอ้ยตอนเราเล่นเรายังไม่ได้ซ้ำศพเธอเลยนะ
แม่งไปควายควายไป
ตอนเล่นเรายังไม่ได้ซ้ำศพเธอเลยพวกนี้พอเถียงแพ้แล้วสู้ด้วยเหตุผลไม่ได้เนี่ยก็เตะพี่ออกกลุ่มรัวๆเลยค่ะพี่ส่งเข้าไปมันก็ไม่รับแล้วนะเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาดูโปรไฟล์ของคนเก่งหน่อยดีกว่าค่ะ
ไป
ก็เพิ่งขึ้น heroic แค่ครั้งก่อนนะคะส่วนอันนี้ไม่ใช่สายเติมอะไรเนาะแต่เราไม่ว่ากันค่ะมาดู Kill and Death กันดีกว่าดูแล้วเนี่ยสกอร์โซโล่คู่แล้วก็แบบทีมนะคะกลายเป็นว่า Kill and Death พี่มินมากกว่าเขาค่ะถ้าเขาอยากจะวัดแบบนี้จริงๆนะมาดู 4v4 นะคะจำนวนที่เล่นคือ 1,600 ครั้ง Kill and Death 1.72 มาดูการยิงหัวของเขากันค่ะได้ 1,800 กว่าๆนะคะ MVP ประมาณ 550 ครั้งมาเดี๋ยวพี่มินเปิดของพี่มินให้ดูนะคะพี่มินเล่นไปแค่ 1,200 ตานะคะน้อยกว่าเขา 400 Kill and Death ของพี่ 2.75 ค่ะมากกว่าเขา 1 กว่าแล้วมาดูการยิงหัวของพี่มินนะคะยิงไป 2,000 กว่าแล้วค่ะ ก็ไม่รู้สินะแถม MVP มากกว่าด้วยค่ะครูท่านเน้นยิงหัวแล้วคิวใครไม่ค่อยได้อะทีหลังอย่าไปอวดใครนะเขินแย่เลย หลังจากนั้นพี่มินก็เลยไปอัดคลิปต่อค่ะแล้วกลายเป็นว่าพอจบตาแล้วเนี่ยเขาก็ชวนพี่มินเข้ากลุ่มอีกพี่แนะนำว่าถ้าหากเราเจอคนไหนที่ด่าแต่คำหยาบน้องๆอย่าไปเสียเวลากับคนพวกนี้ค่ะเขาไม่มีค่าเขาเถียงด้วยเหตุผลไม่ชนะเขาก็ใช้คำด่ารัวๆพอเถียงแพ้เขาก็เตะพี่มินออกจากกลุ่มถ้าหากพี่มินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็เตะออกกลุ่มอีก เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ 6 ประเภทผู้เล่นที่อาจจะสุ่มเจอในโหมดหมาป่าเดียวดายเป็นยังไงกันบ้างคะหัวร้อนกันบ้างไหมเอาจริงพี่มินก็แอบหัวอุ่นนะแต่คำพูดของเขาเนี่ยไม่มีผลอะไรกับพี่มินหรอกค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่ของพี่มินก็อยู่อย่างสุขสบายพี่มินก็ส่งเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่เขานะคะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของครอบครัวไม่มีใครมาอบรมสั่งสอนเขาเขาก็เลยขาดความอบอุ่นก็เลยต้องไปคบกับเพื่อนที่มีนิสัยที่ไม่ต่างจากเขาค่ะแบบนี้ยังไงก็ไม่มีทางเจริญเนาะและพี่ขอย้ำนะคะถ้าหากเราไม่ชอบคนแบบไหนเราก็อย่าไปแสดงพฤติกรรมที่เหมือนกับแบบนั้นค่ะและที่สำคัญก็คือถ้าหากเน้นยิงหัวแล้วคิวใครไม่ค่อยได้อะก็อย่ามาอวดคนอื่นเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่